สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมนนท์ SUD นะครับ
แข็งแรงสั้นเรียว
โอเคครับวันนี้ผมจะมา REVIEW รองเท้านะครับผม ซึ่งเป็นรองเท้า
อ้าวเฮ้ย
Tactical ตัวใหม่ที่ผม ได้มานะครับผม
เฮ้ยแน่นแน่นแน่น
เอามาประจำการคู่เก่า เอาคู่เก่าเอาคู่ใหม่ประจำการแทนคู่เก่านะฮะ ก็คือ
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป
ยี่ห้อนี้ครับ
ดี เออแล้วเป็นอย่างนี้ได้ด้วย อันนี้ใช้กับตัวมิววอกกี้นะ
เดลต้านะครับผม รองเท้าเดลต้านะฮะ
เดี๋ยวมาลองใช้อุปกรณ์
ตัวนี้เป็นรองเท้าเดลต้ารุ่นอะไรนะครับผม นี่ฮะรุ่นนี้เป็น Delta Strongfield นะครับผม
เอ้ยอ๋อเชือกใส่ได้
นะ นี่สวยงามนะครับผม
เออเลื่อนแบบเลื่อน step ได้เลย
โอเคเดี๋ยวเริ่ม
เออแต่อ๋อเชือกมันแบบแน่น
ดูกันเลยว่ารองเท้านี้มีดียังไงนะครับผม
คือมัน
ก่อนอื่นนะครับ
ต้องจับมาหน่อยนึงเออ
ก่อนที่ผมจะมีรองเท้าตัวนี้ผมมีรองเท้า Tactical ตัวเก่านะครับผม
อันเนี้ยจะแบบ มันจะแบบ มันมีหน้าสเก็ตเลยใช่เดี๋ยว
เป็นยี่ห้อเดลต้าเหมือนกันคือรุ่นนี้นะครับผม
เอาไปใส่ มันจะ
นะฮะเป็น
มันดูยากนิดนึง
เดลต้ารุ่นเก่านะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นสีทรายนะครับผม
ไปไป
สีทรายแล้วก็พื้นก็เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ผมใช้มา3 ปีแล้วนะฮะ ก็มีรอยแตกแล้วนะฮะ
สมมติว่าอยู่
รอยแตกอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
เออมันไม่ค่อยหันนะ
รอยแตกแล้วก็ซิป
ใส่อุปกรณ์เนี่ย
เริ่มฝืดๆแล้วนะฮะ
ก็แน่นนะ
แล้วก็ตัวตีตุ๊กแกตัวเนี้ย ก็เริ่ม
เฮ้ย
เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานแล้วนะครับผม
แจ๋ว
ก็คือว่าแต่ก็ถือว่า
เออ เรียบร้อย
ใช้มาสมบุกสมบันเลยนะตัวนี้นะฮะ
ก็ มันเป็นความยาวไง มันก็เลย
แล้วก็
ยาก
อยู่กับผมมานาน 5 ปีแล้วน่าจะ5
ไอ้เหี้ยผมลอง สั้น
ปีแล้วนะฮะ
สั้นกว่าขวา
ป่ะ3 ปี3 ปี4 ปีแล้วไม่น่าถึง 5 ปีแล้วนะครับผม
ไอ้มี ผมมีดอกอันละ 90
ตัวนี้เป็นสีทรายนะครับผมซึ่ง
ใช้ทำไมแม่งเลย
ลองใช้ดูแล้วก็ใช้ดีแต่ข้อเสียคือดูแลรักษายากนะครับ
เออเหมือนมันจะเป็นติดกระตุก
ผมก็เลยเปลี่ยนคู่ใหม่ นะฮะ เป็นคู่นี้แทนนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะฮะ รองเท้าตัวนี้นะผมเป็นตรงเนี้ยจะเป็นหนังนะฮะเป็นหนัง รู้สึกว่าน่าจะเป็นหนัง PU นะฮะไม่ใช่หนังแท้หรอกนะฮะ หนัง PU แล้วก็ตัวผ้านี้ก็เป็นผ้า Cordura เป็นผ้า Cordura นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นทรงหุ้มข้อนะครับเนี่ย หุ้มข้อแล้วแต่ตัวนี้ไม่มีซิปนะครับเป็นหุ้มข้อที่ไม่มีซิปนะฮะซึ่งไม่ต้องมาลูดขึ้นลูดลงเลยนะครับ ส่วนตัวพื้นนะครับ พื้นตัวนี้ก็จะเป็นพื้นลักษณะ พื้นสไตล์แบบพื้น CQB นะฮะ เป็นแบนอย่างนี้นะครับผมมันก็เหมาะ ที่สำหรับในการวิ่งนะครับ เหมาะสำหรับการวิ่งนะฮะ เหมาะสำหรับการวิ่งแล้วก็ยึดเกาะได้ดีนะครับ นะฮะพื้นจะแบนราบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะตัวพื้นก็เป็นยางนะยางออกโฟมๆนิดๆก็คือว่าน้ำหนักเบาดีนะครับผม มีอีกคู่หนึ่งไม่ดูนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็รูปทรงก็สวยงามดีนะครับ น้ำหนักก็น้ำหนักเบา เบา สบายใส่สบายนะครับผม แล้วก็ใส่วิ่งก็ได้เพราะว่าพื้นแบน นะครับผม ตัวนี้เหมาะสำหรับใส่วิ่งโดยเฉพาะเลยล่ะนะครับตัวนี้ ว่าหนึ่งเลยพื้นแบน พื้นสไตล์แบบรองเท้าวิ่งนะครับผม แต่ว่าเขาเรียกรองพื้นแบบพื้น CQB นะครับ โอเค ตัวนี้นะฮะ โอเคนะ ตัวหนังก็โอเคทำมาดีนะครับ ตัวร้อยรองเท้าก็เป็น ลักษณะนี้นะครับร้อยรองเท้าก็ร้อยดีครับร้อยง่ายนะฮะ เชือกก็เป็นเชือกอย่างดีนะครับ ก็มีตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับห้อยรองเท้านะฮะเวลาเก็บ แบบห้อยต้นไม้กรณีที่ไม่อยากให้พวกสัตว์มีพิษมาเข้าในรองเท้านะครับ ตัวนี้ ฮะ โอเคก็ถือโดยรวมก็เป็นรองเท้าที่ใช้งาน ได้ดีมากเลยนะครับผม ใช้เป็นรองเท้า tactical ที่เหมาะสำหรับสายลุยนะครับผมลุยได้ทุกสถานการณ์ด้วยทุกสภาพพื้นผิวนะครับ ใส่เดินป่าก็ได้ ใส่เดินในเมืองก็ได้นะฮะ หรือใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งก็ได้เพราะว่าพื้นมันแบนนะครับผม พื้นแบนนะฮะ น้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็ผมตัวนี้ผมเลือกสีดำมีมันเขาจะมีสองสีคือมีสีทรายที่ทรายลักษณะนี้แล้วก็สีดำผมเลือกสีดำเพราะว่าหนึ่งเลยมันดูแลรักษาง่าย มันไม่เหมือนสีทรายมันค่อนข้างดูแลรักษายากนิดนึงนะผมเวลาเจอพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ มันจะดำนะฮะผมก็เลือกสีดำมาแทนก็โอเค โดยรวมก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะฮะ ใครสนใจก็ไปหาร้านพวกอุปกรณ์ tactical มีขายกันทั้งนั้นนะครับผม ก็ผมนนท์ SWT ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะครับ เพราะว่า ไอตัวโปรแกรม Vegas Pro ที่ผมใช้อยู่มันค่อนข้างมีปัญหาอยู่ ผมก็เลยลบทิ้งยังไม่ใช้ Vegas Pro นะครับ ก็นี่มาผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะผม ครับผมนนท์ SWT ก็ ตอนนี้นะผมให้ผมมากครับ